สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม A เป็ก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 มีสมาชิกได้แก่
รัฐครับ
ดิมค่ะ
เอเป็กครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ศึกษาดูงานโครงการศูนย์กระจายสินค้า CP จังหวัดลำพูนนะครับ
โดยโครงการนี้นะครับจะมีพื้นที่งานนะครับถึง 30,000 ตารางเมตร หรือคิดเป็น 18.75 ไร่นะครับ โดยพื้นที่ทั้งหมดนะครับจะถูกแบ่งให้สำหรับ โลตัสแมคโคร แล้วก็ร้านค้าที่อยู่ในเครือของ CP นะครับ โดยในระบบงานก่อสร้างนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ใหญ่ๆนะครับได้แต่ระบบโครงสร้าง ระบบงานสถาปัตยกรรม และงานระบบนะครับ โดยระบบโครงสร้างก็จะแบ่งเป็นฐานราก เสาเข็ม พื้น คาน หลังคา และก็ผนังนะครับ ส่วนในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับงานก่ออิฐ ฉาบปูน ทาสี ปูกระเบื้อง แล้วก็เรื่องของการวางฟังก์ชันในงานโดยรวมนะครับ รวมถึงกฎหมายที่ใช้ในการก่อสร้างด้วยนะครับ ในส่วนของตัวอาคารของโกดังนะครับ จะก่อสร้างด้วยวัสดุของคอนกรีตเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ในส่วนของหลังคานะครับ จะเป็นโครงเหล็กนะครับที่มีรูปแบบเป็นทรัสนะครับ หรือในภาษาไทยเรียกว่าโครงเหล็กถักนะครับ แล้วก็มีแพโดยมีหลังคานะครับเป็นเมทัลชีทที่เคลือบด้วยฉนวนกันความร้อนนะครับ ในส่วนของงานระบบนะครับ ระบบก่อสร้างที่ใช้ในโครงการนี้นะครับ จะเป็นระบบแบบ TCAS นะครับ นั่นก็คือการหล่อโครงสร้างจากข้างนอกนะครับ แล้วนำมายกประกอบเหมือนกับเลโก้ภายในโครงการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสาและคานที่เห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่งเสาบางต้นเนี่ยจะยังคงทิ้งร่องรอยรอยต่อระหว่างเสากับพื้นให้เห็นอยู่นะครับ และเมื่อพอเทพื้นเสร็จนะครับ วางเสาเสร็จเนี่ย จึงจะนำโครงเหล็กที่เป็นโครงสร้างของหลังคาโกดังนะครับ ขึ้นไปวาง แล้วจากนั้นนะครับ ค่อยนำโครงทรัสขึ้นไปต่อนะครับ โดยวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างโกดังแห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะผลิตจากกรุงเทพนะครับ แล้วจึงนำขนย้ายแล้วนำมาประกอบที่ไซต์งานนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการก่อสร้างนั่นเองนะครับ
ในส่วนของพื้นจะเป็นคอนกรีตที่มีลวดเส้นเล็กๆ หลายหมื่นหลายพันเส้นผสมอยู่ด้านใน และยังมีลวดเหล็กแรงดันสูง ที่ถูกดึงด้วยแรงมหาศาลอยู่ภายในพื้นอีกด้วย ซึ่งโครงสร้างแบบนี้นั้น มักจะใช้กับพื้นที่มีขนาดใหญ่ และต่อเนื่องกันเป็นแผ่นเดียวกัน และมักจะทำลงบนพื้นผิวเพื่อป้องกันการขยายตัวของคอนกรีตนั่นเอง
รูปแบบการดำเนินงานออกแบบ และการก่อสร้าง ด้วยความที่อาคารนี้นะครับ เป็นอาคารที่มีน้ำหนักมาก ทางวิศวกรเลยออกแบบให้ตัวพื้นของอาคารรับน้ำหนักได้ทั้งหมด 5 ตันต่อตารางเมตร หรือ 5,000 กิโลกรัม ต่อตารางเมตร เนื่องจากต้องออกแบบให้รองรับกับน้ำหนักของสินค้าจำนวนมหาศาล ดังนั้นใต้พื้นจึงมีเสาเข็มจำนวน 4,000 กว่าต้น ฝังอยู่ใต้ดิน โกดังแห่งนี้เริ่มก่อสร้างช่วงเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 แต่เริ่มตอกเสาเข็มเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเวลาการก่อสร้างโกดังแห่งนี้ให้แล้วเสร็จ จึงแค่ช่วงสงกรานต์เท่านั้น ซึ่งจากข้อมูลที่วิทยากรได้บอกมานั้น โกดังแห่งนี้ให้แล้วในระยะเวลาก่อสร้างเพียง 10 เดือนเท่านั้น
ในส่วนของพื้นที่ห้องเย็นนะครับ จะใช้ในการเก็บผักและผลไม้นะครับ โดยจะรักษาอุณหภูมิไว้ที่-1 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ในพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บเนื้อสัตว์นะครับ จะรักษาอุณหภูมิไว้ที่-20 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ใช้ในการทำห้องเย็นเนี่ย จะใช้เทคนิคเดียวกับการทำตู้เย็นนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายความร้อนนะครับ โดยในส่วนของตัวผนังของห้องเย็นนะครับ จะใช้แผ่นที่เป็นบอร์ดฉนวนกันความร้อนในการหุ้มตัวห้องเอาไว้นะครับ
ในส่วนของพื้นผนังโกดังนะคะ จะปิดด้วยกระเบื้องเมทัลชีท ส่วนโครงคร่าวของผนังจะมีวัสดุเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แรงดึงสูงค่ะ
ส่วนในเรื่องของงานระบบป้องกันอัคคีภัยนะครับ จะเป็นระบบป้องกันไฟไหม้รุ่นสูงสุด และมีมาตรฐานสูง และยังมีประกันแพง ศูนย์กระจายสินค้า CP แห่งนี้มีการติดตั้งอยู่ 2 ระดับนะครับ ระดับหลังคาจะเป็นห้องเย็นขนาดใหญ่ ซึ่งรองรับสินค้าของแมคโคร และมีห้องย่อยเป็นของโลตัสแมคโครและ CPF และระดับล่างนะครับจะเป็นห้องเย็นของโลตัสเกือบทั้งหมดนะครับ
จุดส่งของเข้าออกนั้น มีการเข้าโกดังทางบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ และวนรอบโกดังเป็นรูปตัวยู เพื่อให้สะดวกต่อการขนส่งสินค้า ในการ loading นั้น รถบรรทุกมีทั้งความกว้างและความสูงแตกต่างกัน ทำให้เวลามีรถบรรทุกสินค้าเข้าออก มีการปรับระดับให้การขนของเข้าออกภายในได้สะดวกค่ะ
ส่วนในเรื่องสุดท้ายนะครับ การประยุกต์ใช้กับการออกแบบในวิชาสตูดิโอในอนาคตนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานออกแบบในวิชาสตูปี 3 ได้ในเรื่องของงานระบบนะครับ และก็นำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของการออกแบบอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ เช่น อาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับการดูงานของศูนย์กระจายสินค้าของ CP สาขาลำพูนนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ